มุมยิงอย่างดีเลยเนี่ย
พี่ยิงเลย เดี๋ยวผมไอ้นี่อะ
Sturdy again. How luxurious.
โดน อ้าว
Feed the earth.
อ้าวทางไหนทางไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาย
Durable twigs.
ต้องปืนนี่ <laughs> อยู่ในเบน
นี่นี่พี่มาเก็บศพมาเก็บศพ
ติ๊กได้ปะ
เก็บศพเก็บศพนี่ไง
อ๋อ
I can smell them from afar.
หลุด หลุดจอเนี่ยโดนป่ะไม่รู้มันหลุดระยะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย <laughs> เต็มหัว
อ้าวเหลือสองนัด
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวนึงผมโยกเข้าไปดูได้นะเผื่อมันไอ้นี่ชุบเอ้าทำไมมันตายแล้วไม่มีแดงอ่ะมีคนมากินไปเหรอเอ้ยมีมีมีเดี๋ยวผมรอให้
เนี่ยพี่พี่พี่ได้แค่ตรงเนี้ย
I can smell them from
ได้ได้ได้
ไกลกว่านั้นพี่มองไม่เห็นละนี่นี่เต้เต้เต้อยู่อย่างเงี้ย
I can smell them from afar.
พี่ยิง ได้อีกนัดเดียวอืม โดน
Wield more durable
The shadow will
หมดละ
twigs.
ห้าร้อยเมื่อกี้
shortly begin to spread.
เต็มเต็ม
Feed.
ตายตายตาย
ตายเลย <laughs> นี่นี่เมื่อยักษ์เล็กยักษ์เล็กยักษ์เล็ก
I can smell them from afar.
ลองวิ่งไปทางเต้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 
Fire!
เอายักษ์เล็กหมดไปตีเอไปหนึ่งที
Come, we will fight.
Not the first, not the last.
ตาย
Fortify my hide, my fur, my neck.
ดาบใหญ่พี่ เหลือข้างล่างตัวเดียวปะข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยผมเกือบฆ่ามันได้ละ
The shadow thickens.
Thank you, Matari.
เก็บของอยู่
เอาเอาเอาเลย
เฮ้ยกดผิดต้องเอาละต้องเอาละ
เดี๋ยวพี่อันตินะอันติละ
Fury breathes through me.
ตายหนึ่งพี่
We are unstoppable.
สวย
ตีไม่โดนใครเลย
ครับ
มีเต้ตีอยู่คนเดียวพี่ตีไม่โดนเลยอะไรวะมาทำซีซีอย่างเดียวแต่ตรงป้อมปืนนะอร่อยอยู่โอ้โห
แต่เมื่อกี้ที่ไอตัวฟินิกซ์พี่ยิงที่ว่ายิงโดนอ่ะแล้วมันก็ติด burn ตาย <laughs>